มันเหมือนหัวใจสลาย นาทีที่สายน้ำมา กวาดทลายในพริบตา ทั้งชีวิตหายไป เสียงของความเศร้าตรง ดังระงมถึงแสนไกล บาดลงบนหัวใจคนไทยทุกคน เรารู้ว่าความบอบช้ำมันยากจะทำใจได้ คนที่รักถูกพรากไป คนที่เหลือทุกทน แต่ขอให้เชื่อแล้วกัน ในวันที่ใครต้องมองมน อีก60
มีคนเป็นล้านต้องหยุดตัวเองยอมพ่ายแพ้และทิ้งฝันไป ไปไม่ถึงฝันอันยิ่งใหญ่ เพราะเขาท้อใจตัวเองเธอเองก็จงอย่ายอมแพ้ จงแปลเปลี่ยนความทุกข์เป็นฝันสดใส ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง
ครับณตอนนี้นะครับก็เป็นการงับรับเงินบริจาคนะครับ แล้วก็จะสรุปยอดนะครับ ว่าวันนี้เราได้รับบริจาคเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังช่วยกันนับอยู่นะครับ ครับนี้ครับตอนนี้ก็ยังนับไม่เสร็จนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ 5-10 นาทีนะครับจำนวนคนบริจาคนะครับวันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลัง
ยอดการรับบริจาคนะครับ
นับอยู่นะครับผม ครับก็นับเงินใกล้จะเสร็จกันแล้วนะครับเหลือแค่นับเหรียญอย่างเดียวนะครับ ดูจากยอดแล้วน่าจะได้อยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ เดี๋ยวถ้าสรุปยอดยังไงเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ครับจากวันนี้นะครับที่ทีมงานสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับมาร่วมรับบริจาคนะครับที่ตลาดบางปูแลนนะครับก็วันนี้นะครับเราได้รับบริจาคนะครับยอดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
13,001 บาทค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
ก็ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกค่ะ
ครับผม
แล้วก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้ยอดเยอะค่ะ ได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจะมาอย่างนี้เหมือนเดิมไหมครับ
น่าจะมาค่ะ
หากมีเรา
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ
จะมีนา ยรวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอด ไป
ฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไร
ครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ วันนี้นะครับรู้สึกดีใจมาก ที่ได้มาทำอะไรเพื่อสังคมอย่างนี้นะครับ วันนี้เรามากันที่บางปูแลนด์นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณแม่แดงนะครับ แม่แดงหรือเจ๊แดงนะครับ ร้านขายของชำหัวมุมนะครับ หรือว่าแม่ของขลุ่ย ยูไนเต็ดของเรานั่นเองนะครับ แม่แดงให้บริการอย่างดี ให้พื้นที่ในการจัดตั้งวางเครื่องเสียงไฟฟ้า และแถมแม่แดงยังเลี้ยงอาหารอีกในวันพรุ่งนี้นะแม่แดงเตรียมแกงเขียวหวานขนมจีนโอ้สารพัดครับ วันนี้บรรยากาศตอนมาแรกๆก็เคอะเขินกันนะฮะก็นั่ง ส่องนี่ไม่มีอะไรเลยอะเหรียญเหลินอะไรไม่มีสักเหรียญเลย พอนั่งไปสักพักหนึ่งนะฮะเราก็เอาละ ด้านได้อายอด เราก็เลยได้มาอย่างนี้ครับ
เหนื่อยไหมครับวันนี้
แต่ เหนื่อยแต่ว่าถามว่า สนุกไหมสนุกมาก รู้สึกดีไหมรู้สึกดีมาก แล้วก็จริงๆยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะฮะแต่บังเอิญฝนลงมาก่อน ก็เลยต้องหยุดแค่ตรงนี้ก่อน
ครับ